มารับชมแปลงที่เฮาตัดแต่งกอแต่งลำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาแต่งเสร็จเรียบร้อย หว่านปุ๋ย แล้วก็หดน้ำแบบนี้ครับ เร่งน้ำแล้วครับ ช่วงนี้เร่งน้ำ เร่งน้ำเพื่อให้ฮาก และก็ตาเพิ่นได้แตก เพื่อที่สิได้ทำหน่อให้เฮาต่อไปครับพี่น้อง <coughs> รับชมว่าพี่น้องสังเกตว่าเฮาสิได้ห่มกอเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ กวาดใบใส่เรียบร้อยแล้ว ช่วงระยะเวลานี้เฮายังบ่ทันเพิ่งเฟียง เฟียงหรือฟาง ฟางข้าว เฮายังบ่ต้องเพิ่งครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีใบที่ร่วงลงมาอยู่แล้ว ใบแก่ที่เพิ่นร่วงลงมา เฮาใส่ใบแก่ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็น้ำที่มีใส่ให้เป็นประโยชน์ครับพี่น้อง แพงบ่ได้เด้อพี่น้อง สำหรับน้ำ น้ำนี่แพงบ่ได้เลยครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งจะๆ เบิ่งคักๆ เลยว่าระบบน้ำเฮาใส่แบบใด แบบนี้แหละครับ ห่มกอแล้วเรียบร้อย เหง้าเพิ่นก็สิได้อบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ เฮากวาดออกมา แล้วก็บริเวณรอบๆ สวนเฮาก็สิสวยงามแปน สะอาดหูสะอาดตา ร่มเงา ขั้นตอนต่อไปก็คือให้น้ำอย่างเดียวครับพี่น้อง ให้น้ำอย่างเดียว ที่นี่ก็อยู่ในโหมดขั้นตอนที่ว่าสำบายแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งให้น้ำ สองอุปกรณ์ที่เฮาต้องใช้หลังจากให้น้ำแล้วต่อไปก็คือเปลพี่น้อง เอาเปลมาแขวนนอนฟังเสียงน้ำ มีความสุขครับพี่น้องครับ สำหรับการทำสวนไผ่ มันสิเมื่อยอยู่ชั่วขณะประมาณเดือนหรือ 2 เดือน ที่เฮาเมื่อยแต่งลำแต่งกอเนี่ยครับ ต่อไปก็คือเป็นวิถีแบบสบายละพี่น้อง ในช่วงต่อไปนี่ก็คือสบายละ ให้น้ำ เพราะว่าระบบน้ำเฮาได้วางไว้แล้ว คือยังเห็นนี่แหละครับ สบายพี่น้อง พี่น้องสังเกตว่าเฮาให้ปุ๋ยไปแล้วสามมื้อ มื้อนี้มื้อที่สี่เด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าข้างบน สิมีใบเขียวแน่แหละครับ ก็สิมีเหลืองแน่นิดหน่อย อันใบที่เพิ่นแก่แล้ว นอกนั้นก็สิออกเขียวแหละพี่น้อง เพียงระยะเวลา 3 วัน นี่ครับ ใบแก่เพิ่นก็สิร่วง ใบอ่อนเพิ่นก็สิเขียวงาม แล้วก็รับแสงได้อย่างดี พอได้รับแสงแล้วก็คือมองความสำเร็จต่อไปครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีเปล แนะนำครับ เถียงนาน้อย <laughs> เฮ็ดไว้อยู่ไงครับ บ่มีเวลา บ่มีเวลามานั่งมานอน ปวกครับพี่น้อง ปวกทางใต้ โอ้ย บ่มีเวลาสิไปกำจัดเพิ่น พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า ที่เฮาให้น้ำนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่ง พี่น้องเห็นหน่อบ่ ที่นี่หน่อ เนี่ยพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่หน่อ นี่ก็หน่อ มีแต่หน่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ไปใกล้บ่ได้ เพราะว่าน้ำพุ่งแฮงพี่น้องครับ ก็เลยต้องซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆ หน่อเพิ่นสังเกตว่า ที่เฮาตัดแต่งแล้วนะพี่น้อง แต่ละลำ แต่ละลำแม่ของไผ่เนี่ย เพิ่นสิขึ้นห่างกัน บางลำก็เป็นศอกก็มีเด้อพี่น้อง บางลำเป็นศอก บางลำเป็นคืบครับ คือหน่อยนักหน่อยหนาที่สิติดกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่เฮาตัดแต่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สังเกตเบิ่งแต่ละกอแต่ละลำ สวยงามสะอาดตา ทั้งหมดทั้งมวลนี่ อยู่นำความการเอาใจใส่ของเจ้าของสวนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดสวน เฮาบ่ได้เฮ็ดป่าไผ่ เฮาเฮ็ดสวนไผ่ครับพี่น้อง การเฮ็ดสวนไผ่เฮาก็ต้องมีการดูแลและก็รักษา เป็นเรื่องธรรมดาและก็เรื่องปกติ ที่เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องดูแลและก็รักษาครับพี่น้อง ถ้าเฮาขาดการดูแลและก็รักษา ทุกสิ่งทุกอย่างสิเอิ้นว่าป่าโดยทันที โดยคำว่าป่าไผ่นี่ พี่น้องก็สังเกต หลับตา นึกภาพว่าป่า ป่าดงดิบ ป่ารกชื้น ป่าไผ่ก็คือกันล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ดูแลรักษาก็สิกลายเป็นป่า ถ้าเฮาดูแลรักษาก็สิกลายเป็นสวนไผ่ในทันทีครับพี่น้อง สำเร็จแล้วเด้อนี่ เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือนั่งเบิ่ง นั่งเล่น นั่งเว้า นั่งคุยกันครับ อยู่ในฮ่ม เฮาสิเฮ็ดอิหยังต่อไปก็คือ ได้เวลาเฮาก็มาเก็บ เนี่ยครับพี่น้อง มื้ออื่นได้เก็บ มื้ออื่นนี่เก็บไปขาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงนอกฤดูเนาะ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกา หรือกลางเดือน ต้นเดือน นี่แหละ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาไป พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา กรกฎา พู้นล่ะพี่น้อง นอกฤดูล้วนๆ เลย พี่น้องคิดเบิ่งว่าแต่ละเดือนสิเป็นรายได้เท่าใด รายได้ทั้งเบิดนี่ก็สิอยู่กับความขยันของเฮาอีกนั่นแหละครับพี่น้อง พี่น้องจำไว้ว่าไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงมือทำ คันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่พ้อความสำเร็จครับพี่น้อง กว่าจะพ้อความสำเร็จเนี่ย มันก็ต้องมีคำว่าท้อแหน่ มีความว่าผิดหวังแหน่ มีความว่าเมื่อยแหน่ พี่น้อง แต่ถ้าเฮาสู้บ่ถอย เฮาก็สิได้เห็นสภาพแบบนี้แหละครับ พี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่พาน้องมาหดน้ำไผ่ครับพี่น้องครับ รดน้ำไผ่อย่างมีความสุข ในมุมมองที่ร่มเงาเย็นสบายครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ